สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เราก็ผ่านมาตรงนี้นะคะ ทุกคน มาเจอเรือสินค้า นี่เรือสินค้า เรือสินค้าเพิ่งเข้า เรือที่เขามาส่งสินค้านั่นนี่เรือเรือสินค้าทุกคน เย็นอยู่เด้ เย็นอยู่เด้ เย็นอยู่เด้ทุกคนเดิน เรือสินค้า นี่ วันนี้มาแบบว่าหนาวค่ะ เย็น มาแบบเย็นเย็นหนาวหนาวดูบรรยากาศค่ะทุกคน ดูเรือสินค้าใหญ่มาก เรือลำใหญ่มากเลย เรือนี้ไปไหนไม่รู้ เรือนี้ไปไหนไม่รู้ใหญ่มากเลย เดินเดินเดินดู นี่เรือ เรือใหญ่มาก ใหญ่ยาวไปถึงนู่นเลยนู่น ไปถึงนู่นเลยอ่ะ นี่คือเรือสินค้าค่ะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเขาเอาไปไหนนะ ไม่รู้ว่าเขาส่งไปไหนไม่รู้อะ ใส่ถุงมือก่อน เย็นมาก เออ ต้องใส่ถุงมือเพราะว่ามันเย็น ต้องใส่ถุงมือ ดูดิใหญ่ นี่คือเรือสินค้าทุกคน เรือสินค้า รถจอดอยู่นู่น เดิน เดินมานี่รถจอดอยู่นู่น เรือสินค้าค่ะ ดูดูดู มาดู เดินดูเรือ มาแล้วรถรถตามมาแล้วรถตามมาแล้ว รถตามมาแล้ว รถกำลังตามมา ดูค่ะ ตอนนี้เราเดินมาตรงมุมนี้มาถ่าย ถ่ายเต็มๆนะคะทุกคน บรรยากาศ คนตกปลาด้วย มีคนตกปลาด้วยค่ะ นี่ตรงสะพาน ตรงสะพานแม่น้ำ แม่น้ำที่ว่าล่องเรือนะเนี่ย แม่น้ำที่เคยไปล่องเรือ แต่คนละมุม อยู่คนละมุมกันนี่ ดูเรือใหญ่มาก เรือใหญ่มากค่ะทุกคนดูค่ะ ใหญ่ยาวอุ้ยกี่เมตรไปเนี่ย ใหญ่มากเลยนะ ไม่รู้กี่เมตรอ่ะ ยาวมากเลยอ่ะเรือสินค้าไม่รู้ไปส่งที่ไหนนะดูดิ ใหญ่มากค่ะทุกคนดูแม่น้ำนิ่งมากอะ วันนี้มาถ่ายตรงมุมดูธรรมชาติ ดูธรรมชาติค่ะทุกคน โอ้ เสียงนกเสียงกา มีคนตกปลาด้วย เดี๋ยวกอง แล้วก็เดินไปอีกหน่อยนึงนะคะ เดินไปอีกนิดนึง ใต้สะพาน ดูแม่น้ำ แม่น้ำ ตรงอันนี้นะคะ ดูมีคนตกปลาด้วยดูสะพาน สะพานสูงมากเลยดูแม่น้ำไปถึงนู่น มีคนมาตกปลาด้วย ได้ยินเสียงรถไหมโอ้ยอันนู้นเป็นเอเป็นก่อสร้างนั่นน่ะตรงนู้นเป็นก่อสร้าง น่าจะเป็นที่ขาย อะไรเขาเรียกอะไรนะที่ก่อสร้างที่บ้านอะไรเนี่ยเนาะน่าจะเป็นเขาเรียกอะไร ร้านวัสดุก่อสร้างอืมน่าจะเป็นร้านวัสดุก่อสร้าง นี่ค่ะมุม บรรยากาศสวยถ้าซูมนะ ถ้าซูมนะจะสวยนะเป็นเป็นภูเขา ตรงนี้จะเป็นเขา ซูมมาตรงนั้นก็จะเป็นภูเขาเอารถเข้ามาได้เหรอ เอารถเข้ามาได้เหรอ รถเข้ามาได้ ใช่ทุกคนจะเป็นภูเขา มันจะเป็นเขา เอารถวิ่งเข้ามาได้ โอ้ยเย็นค่ะทุกคน ดู ทางเข้าจะเป็นทางเล็กๆนะทางแบบรถวิ่ง น่าจะเป็นวิ่งเอ่อวันเวเนาะน่าจะเป็นทางวันเวเข้าได้ นี่ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นเอ่อโรงงานน่าจะเป็นโรงงานบริษัท จะเป็นบริษัท นี่จะเป็นใต้สะพาน ตรงนู้นไป น่าจะน่าจะเป็นที่เดียวกันกับที่เคยว่าล่องเรือที่ล่องเรือ บรรยากาศสวยค่ะทุกคนสวยสวยกับธรรมชาติค่ะทุกคนดูนี่ เห็นไหมคะ กับธรรมชาติตรงแม่น้ำแล้วก็มาถ่ายแม่น้ำ ตรงนี้เขาเรียกอะไรน่าจะเป็นแม่น้ำอะไรวันนั้นจำไม่ได้ละชื่อชื่อแม่น้ำจำไม่ได้ ดูดิมุม มุมบรรยากาศ สวยไหม แล้วก็มาเดินนะคะวันนี้นะคะ ได้โอกาสมาเดินสำรวจ มาเดินเที่ยว ผ่านมาพอดีไงรถหลังจากที่ซ่อมรถเสร็จแล้วเปลี่ยน มาเปลี่ยนเอ่อโช้คเปลี่ยนโช้ครถ ดูสวยไหม สวยไหมคะ สวยไหมนั่นน่ะดูดิ สวยนะคะ มือเย็นอะ มือเย็นมาก มันจะฝั่งทางนู้น คนละฝั่ง มีเรือมีรถเข้าด้วยนะ มีรถวิ่งเข้า เย็นมือ เย็นมือทุกคน ธรรมชาติ เกือบใต้น้ำแม่น้ำ อันนี้ถ้าตอนเย็นๆเนาะถ้าเป็นบ้านเราเนาะถ้าเป็นบ้านเราแบบว่าช่วงเย็นๆ ช่วงเย็นๆจะสวยมากเลยนะดูดูธรรมชาติสวยมาก ใส่ถุงมือก่อนค่ะทุกคนเย็น เย็นมากค่ะ มุมบรรยากาศเรือสวยเจ้าวิววิวสวยจัง วิวสวยสวย สวยค่ะทุกคน ธรรมชาติ เสียงเรือ แล้วก็ติดเครื่องมีคน มีคนมา ทำเออความสะอาดเรือ ไปแล้วค่ะทุกคน อากาศเย็นมากค่ะ วิวสวย มีคนรออยู่ <laughs> คนรออยู่ค่ะ ค่ะ ค่ะเรือ ไปข้างหลัง คนรออยู่ <laughs> เอ้ย มีคนรออยู่ มีคนรออยู่ที่รถค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะทุกคนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่นะคะ วิวธรรมชาติกับเรือนะคะ บ๊ายบาย <laughs>